สวัสดีครับ พบกับแม็กนะครับที่ช่อง Mcford วันนี้แม็กพามาชมนะครับรถยนต์เจ็ดที่นั่งตัวท็อป ๆ เลยกับ Everest Sport Special Edition นะครับ ตัวนี้นะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิด มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึงหกสปีด ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นสีพิเศษนะครับจะเป็นสีขาวนั่นเองเพิ่มอีก หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้นะบอกเลยว่ารุ่นนี้มีแค่ สอง สีเท่านั้นนะครับ ก็คือสีบรอนซ์กับสีขาวนั่นเอง ก่อนจะพาไปชมรอบคันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่าทำไมคันนี้ถึงน่าใช้ แล้วก็ออปชันที่มากับตัวรถมีอะไรบ้าง มารับชมกันเลยครับ เริ่มที่ด้านฝากระโปรงก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีตัวหนังสือคำว่า Everest นะครับที่เป็นหนังสืออะคริลิกหล่อๆแบบนี้นะครับติดมากับตัวรถเลย ดังนั้นลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มเลยนะครับ ในส่วนของกระจังหน้าคันนี้นะครับเน้นสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ จะเป็นสีดำเงาหล่อๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับกล้องหน้านะครับ ตัวนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ เรียกว่ามีกล้องหน้ารถ กล้องที่ข้างกระจกแล้วก็กล้องหลังรถด้วยนะครับ มาต่อกันที่ไฟหน้ากันบ้าง ตัวนี้ครับเอกลักษณ์ของรุ่น Ford ของเราอยู่แล้วนะครับ ไฟหน้าแบบ C-clamp นั่นเองนะครับ มีไฟ daytime ส่องเวลากลางวันนะครับ ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับ ด้านล่างเลย ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แปรผันตามพวงมาลัยด้วยนะครับอ่ะและก็ที่สำคัญรุ่นนี้นะครับ เป็นตัวที่มีระบบความปลอดภัยมาเต็มอยู่แล้วนะครับ กล้องเรดาร์ Stop and Go Lane Keeping Lane Centering ระบบตรวจจับการชนด้านหน้าและด้านหลัง ระบบตรวจจับคนเดินข้ามถนน เรียกว่าให้มาครบเลยนะครับ เซ็นเซอร์หน้าอีก สี่ จุด เซ็นเซอร์หลังอีก สี่ จุดนั่นเองนะครับ แล้วก็ ในส่วนของกันชนหน้าเนี่ย เอกลักษณ์ของเขาก็คือสีดำเงานะครับ ตัดกับสีตัวรถ มีห่วงลากจูงให้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลย มาดูที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างครับ ซุ้มล้อนะครับขนาด สาม นิ้วสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ช่วงล่างเป็นปีกนกอิสระแบบ สอง ชั้นนะครับ มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงได้ดิสเบรกถึง สี่ ล้อเลยนะครับอ่ะตัวนี้เป็นโช้คอัพ สองจุดศูนย์ monotube ครับ มาดูแม็กและยางกัน แม็กนะครับจะเป็นสีดำด้านหล่อๆแบบนี้เลย มีเซ็นเตอร์ที่เป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้แม็ก ยี่สิบ นิ้วครับ จับคู่นะครับ มากับยางกู๊ดเยียเลยนะครับ ใครอยากเป็นแม็กเดี๋ยวจัดให้ กระจกมองข้างครับ ตัวนี้พับไฟฟ้าแล้วก็ปรับเลนด้วยไฟฟ้านะครับ ตัวหูกระจกนะครับหรือครอบกระจกเนี่ยจะเป็นสีดำเงาตัดกับสีตัวรถครับ ไฟนะครับส่องข้างตัวรถก็มีให้ กล้องนะครับก็มีให้ด้วย แล้วก็ ระบบนะครับ blind spot ตรวจจับรถที่เป็นขนาดด้านข้างนะครับ เรียกว่ามาเต็มเลยนะครับ ฟิล์มนะครับเดี๋ยวเราจัดให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับรับประกันนานถึง เจ็ด ปีเต็มเลย มาดูด้านบนกัน ราวหลังคานะครับ สีดำด้านนะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของรุ่นนี้ พร้อมกับการ wrap หลังคาสีดำมาให้แล้วนะครับ เรียกว่าใครอยากหารถยนต์เจ็ดที่นั่งพร้อมแต่งนะ ต้องรุ่นนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเลย ระบบ Smart Keyless ครับ เรามีกุญแจรีโมทให้ สอง ดอกนะครับ ลูกค้าสามารถเปิดนะครับ เพียงแค่มีกุญแจอยู่กับตัวได้เลย แล้วก็ล็อกรถเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น AdBlue แล้วนะครับ รองรับนะครับระบบนะอ่ะบอกเลยว่า มีฝาถัง AdBlue นะครับ จุได้ถึง สิบแปดจุดห้า ลิตรเลยนะครับ เรียกว่าเป็นโมเดลใหม่ของ Ford เลยนะครับอ่าตัวนี้ก็กำจัดเขม่าวควันได้นะครับนี่แล้วก็ตัวนี้นะช่วงล่างด้านหลังจะเป็นแบบ Watt Link นะครับทำให้ทุกการเดินทางของลูกค้านะครับ เข้าโค้งนุ่มนวลมากๆนะครับอ่ะ ไฟเบรกนะครับดวงที่ สาม จะอยู่ตรงสปอยเลอร์หลังนะครับ มีกระจกไล่ฝ้าให้นะครับ มี ที่ปัดน้ำฝนออโต้แล้วก็ไฟท้ายนะครับ Signature แอล อี ดี ของรุ่นสปอร์ตนะครับ มีตัวหนังสือคำว่า Everest ให้กล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้จะ sync กับหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วด้านในนะ มีเส้นกะระยะให้ด้วย โลโก้ครับคำว่าสปอร์ตกันรอยครับ แล้วก็เซ็นเซอร์หลังอีก สี่ จุด ยางอะไหล่ด้านล่างมีให้นะครับ ที่สำคัญเลยนี่เลยครับ ฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของรุ่นสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ ใครอยากได้แบบนี้ต้องออกรุ่นสปอร์ตขึ้นไปนะครับ นี่มีปุ่มกดให้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็เบาะแถว สอง แถวสามนะครับ สามารถพับเก็บได้ด้วยนะครับ นี่มีแม่แรงให้เก็บของได้นะครับ แล้วก็มีนะครับไว้สำหรับไขยางอะไหล่ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงละกัน แอร์แบ็กนะครับรุ่นนี้ได้มาถึง เจ็ด ลูกเลยนะครับ แล้วก็เบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ คู่หน้าปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางด้วยนะครับ นี่หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เน้นโทนสปอร์ตอยู่แล้วนะครับอ่ะก็ต้องบอกว่าใครชอบรถเท่ๆก็ต้องรุ่นนี้ มาต่อที่จอกลางก่อนเลย จอกลางขนาด สิบสอง นิ้วครับ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync โฟร์ เอ ด้วยนะครับ สามารถสั่งการสตาร์ทรถผ่านมือถือได้ แล้วก็เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ มีแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาให้ครับ มีช่องชาร์จไฟนะครับ Wireless Charger แท่นชาร์จแบบไร้สายนะครับ มี Type C มี ยู เอส บี ให้ หัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้น หก สปีดครับ มีเบรกมือแบบไฟฟ้าด้วย ระบบนะครับ ปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง สี่ โหมด ไม่พอเท่านั้น Auto Start Stop ครับที่เพิ่มเข้ามานะครับอ่ามาต่อกันที่พวงมาลัยกันบ้าง signature ของเราอยู่แล้วนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ให้มาครบนะ ฝั่งซ้ายมือ Cruise Control Adaptive Cruise Control แล้วก็ Lane Keeping นะครับอ่ะปุ่ม Push Start มีให้ไฟหน้าแบบออโต้นะครับอ่ะ บอกเลยว่าใครอยากได้โปรโมชั่นอยู่นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ สี่สิบแปด งวดนะครับ หรือเลือกรับส่วนลดนะครับ ส่วนลดนะครับมากกว่า หนึ่งแสน บาทเลยนะครับสำสำหรับ Everest Sport Special Edition รุ่นนี้นะครับ ใหม่จริง ๆ นะ แล้วก็มีผลิตมาแค่ สอง สีเท่านั้นนะ ใครอยากได้รถยนต์เจ็ดที่นั่งแบบแต่งครบแล้วนะครับ แบบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ต้องรุ่นนี้เลยนะครับยังไงวันนี้ก่อนจากกันนะครับ ฝากรถยนต์เจ็ดที่นั่ง Everest Sport Special Edition ด้วย ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรหรือติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ยังไงวันนี้ พบกันครับ ไปแล้วสวัสดีครับ